อ๋อโอเคโอเค
มันกากไกลนะเราเลยแยกกันอ่ะแบบ
รถกลุ่มห้าดิ
ลงรถหมดเลยขึ้นรถไม่ได้แล้วนะยักเท้าเหยียบธรณีเท้าเหยียบธรณีแล้วนะ
ตรงนี้คันหนึ่งตรงนี้คันหนึ่งขึ้นมาขึ้นมา หนึ่งใครก็ได้ตรงนี้ครบ
ครบแล้วครบแล้ว
ห้า สิบ
นี่ครบแล้วสิบ
สิบห้าครบแล้วปะครบแล้ว ครบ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 โอ้ยเหี้ย มามา
เอาง่ายๆฟังนะคือคือเห็นเพื่อนตายก็หยิบเพื่อนชุบแต่เห็นมันตายถ้าสมมุติเอาง่ายคือคือเห็นอะไรอ่ะหยิบมาก่อนเลยถ้าเห็นเป็นมันก็คือเอามันไปกักแต่ถ้าเห็นเป็นเพื่อนก็เอาเพื่อนมาชุบก็คือเราตีตีไปเล่นไปอ่ะกดอุ้มไปด้วย
แต่แต่เพื่อนสำคัญสุดนะ
ใช่
สำคัญสุดนะอย่าลืมนะเว้ย
มันไปกักด้วย
หัวลิงทุกคนนะ
รู้หน้าที่กันด้วยเวลามันตายอ่ะอย่าอย่าเอามาเล่นเอามันมากักมันจะได้แบบเล่นยากขึ้น
หัวลิงทุกคนนะ หัวลิงครับหัวลิงครับสวยครับ
เพื่อนเอาเพื่อนก่อนนะอย่าเพิ่งเอามันนะ เพื่อนเยอะๆโฟกัสเพื่อนเยอะ
ๆไปกักตรงนู้นอ่ะมึงเห็นสีขาวๆนั่นปะกักตรงนู้นให้มันโล่งๆอย่ากักตรงพ็อป กักให้มันโล่ง
พื้นสีขาวตรงที่กูยืนนะเนี่ยไม่ใช่สีขาวตึกนู่นนะไอ้ตรงนี้เนี่ย
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ที่โล่งๆอ่ะกักไปเลยไกลๆไฟอ่ะมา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 ลงมาลงมาลงมา
ไหวเฮียแก๊งพวกมันกาไปไปมามา
เยอะไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปเยอะ
ด้วยกัน รวมด้วยกันดิ
ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกขึ้นมาไม่ต้องลึก เดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะมันใจร้อน
ต้องตามเกมมันไม่ต้องตามเกม
เราเราเล่นของเราก่อนนะเราเล่นของเราก่อนนะ
ชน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 
สวยเอามันไปกาก
ทำเฮีย
ไปกากนี้มึงเอามันไปกากนี้มึงเอามันไปกาก
โหลมทำเฮียอะไรโหลมทำเฮียอะไรไอ้กากโหลมทำ
มึงมาย้ายศพมันดิมึงมาย้ายศพมันดิมันรู้
ย้ายศพมันย้ายศพมันย้ายศพมัน
เฮียกาก
ไกล
มึงมึงมึงย้ายศพมันดิตรงนั้นน่ะศพเดียวอ่ะ
กาก
ยัดดียัดพัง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 ดี ยัดไอ้เหี้ยจอกนี่นี่ศาสตร์ยัดไอ้เหี้ยจอกนี่นี่ศาสตร์
ไว้เหี้ยไว้เหี้ย
เออ
โอ้โห
ตายไม่ได้เหี้ยปัญญาอ่อนเหี้ยไว้ทีสุรีเนอร์เหี้ย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยตัวเนี้ยตัว กูกันกูกันกูเพื่อน
นี่ทะลุมานี่ย้ายบ้านมาศพมาศพมาเลย
หลงดันไปช่วยเพื่อนนี้ข้างหน้าดันไปช่วยเพื่อนนี้
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีด
โง่ไอ้สัตว์
สวย
อุ้มออกมาอุ้มออกมาอุ้มไปอุ้มไป
มามา สองตัวสองตัวเฮ้ย
อืม เว้ยโดนไม้สอง
มึงชุบมึงชุบมึงชุบชุบเลยชุบเลย
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยไหวเฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ยไหวเปล่ามึงไหวเปล่าเป็นหรือเปล่า
โอ้ยมึงเป็นป่ะเนี่ยไอ้สัตว์เป็นป่ะเนี่ยไอ้สัตว์เป็นป่ะเนี่ยไอ้ควายโอ้ยไหวเปล่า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  ไหวเปล่าตายเหี้ยจอกไอ้สัตว์นี่โง่ควายทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้
รัวรัว รัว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 จัดรัวจัด
หลอยเชี่ยจอกไปไหนไอ้ควายเหี้ย
เอาเพื่อนก่อน
โอ้ยขวยกูไปถีบอีกไอ้ควายยันแพ้ โอ้โหมึงเอาเพื่อนหน่อยดิสัตว์
หมดไอ้สัตว์
เอาเพื่อน
เหี้ย
ยันแพ้มันแอคควายอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ เธอยังมีเขารออยู่ แล้วทำไมฝั่งบ้านเล่นที่อะไรกันวะ เราฝั่งบ้านมึงก็ปล่อยมันชุบไปดิ
เฮ้ย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วกลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้านกลับไปเล่นบ้าน ไปไปกลับไปช่วยเพื่อนกลับไปช่วยเพื่อน หลงไม่มีอะไรทำอย่ายืนเฉยดิมึงย้ายศพดิมึงย้ายศพดิ
ฮอปไอ้เหี้ยมันเหยียบฮอป
เปลี่ยนมีดดิตรงนี้
โอ้โหกูโดดไม้ตลอดเลยไอ้เหี้ยยันแม่มึงไม้สองจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรอีสัตว์
ไม้สองไม่ขี้ดีกว่ากูอีกไอ้ควย ตีหัวไม่เคยจะขี้หรอกไอ้เหี้ยไม้กูหนีไอ้สัตว์ไม่เล่นแม่งแล้วมีดอ่ะควย แม่
สวย สวยน้องพี่
สัตว์มาดิควย เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยอย่าฟิเลงเอาเพื่อนหน่อยเว้ย ฮะ
เหี้ยเหี้ย
กูโดนอะไรตายเนี่ยไอ้สัตว์
สวยน้องสวยสวยกักศพไปด้วยหนองฟ้านด้วย
คุยเหี้ย
ทีทีเก่งไปหน่อย
กูโดนเหี้ยอะไรตายเนี่ยไอ้สัตว์กูจะรั่ว แม่อะไรเชื่อไอ้สัตว์
น้องชุบเพื่อนดิชุบเพื่อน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 ดิ
สัตว์ทำอะไรคุยเหี้ยจอก เราอย่าฟีเลงมาเพื่อนเยอะหน่อยดิอย่าฟีเลงมาเพื่อนหน่อย
หาเพื่อนหาเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยซีเล็กมันจะหมดแล้วมันจะหมด
หมดที่อะไรหมดที่อะไร ใครหมดไอ้ควายเหี้ยจอก ถีบที่อะไรเหี้ยรั่วไอ้สัตว์ยานี่มึงไอ้เด็กเหี้ย เรารีบดันขึ้นมาหน่อยรีบดันขึ้นมาหน่อย
เพื่อนด้วยกัน
โอ้โหกูโดนขี้หลังอีกเลยไอ้สัตว์รั่วเลยคุย
บ้านมันเอาไปบ้านมันกักศพบ้านมันกักศพบ้านมันมึงฟังเสียงกูแล้วกักศพบ้านมัน
ควยมึงดึงศพจากมือสิไอ้ควยเพื่อน อีนี่พากูเดินเล่นเลยสัตว์แม่งเพื่อนไม่ดึงศพ ควยเฮียกูโดนขี้หลังสามรอบไฟนี้รั่วเลยสัตว์
เกิดแล้วไปเติมไฟกลางเกิดแล้วไปเติมไฟกลาง
เราอยากฟีเลงเอาเพื่อนหน่อยเว้ยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย ควายสัตว์เหี้ยจอกทุยไม่ได้เก่งควยอะไรเลยเหี้ย มีปากมีเสียงแล้วมึงไอสัตว์ ทีมหน่อยทีมหน่อยทีมหน่อย
ถีบไม่ได้พี่ ตรงนี้มันถีบไม่ได้อ่ะ เฮ้ย
เปลี่ยนมีดปิดเปลี่ยนมีดปิดดิเปลี่ยนมีดปิดดิเปลี่ยนมีดปิด
หลงเป็นปะเนี่ยมึงเป็นปะเนี่ยไอ้สัตว์
เก่งกว่ามึงไอ้สัตว์
ก็พอตัวอยู่อ่ะไอ้ควย ควยเหี้ยไม้เหวี่ยงเสียงโชคกูจะรั่วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโง่
เอาอย่าฟิเลนมึงเอาเพื่อนด้วยมึงเอาเพื่อนด้วยมึงเอาที่เหี้ยพวกกระจอกเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ควยไม่ได้เก่งควยอะไรเลยเหี้ย ควยอะไรไอ้สัตว์เหี้ยจอก มึงควยอะไรเหี้ยไม่ได้เก่งควยอะไรเลยสัตว์
นี่มึงเอาศพมานี่มึงเอาศพมานี่มึงอย่าเอ่ย
ยัดแม่ ไอ้กูหลุดของขึ้นไปหน่อยวายโบ๊ะแม่ง
กูมีฝีมือ
หลงเปลี่ยนมีดเอามาดีมึงเปลี่ยนมีดมาเอามาดีเปลี่ยนมีดเอามาดีเปลี่ยนมีดเอามาดีสัตว์มึงเอามาดีเหี้ยจอกเนี่ยไอ้สัตว์มึงเอามาดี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 ควายเหี้ยจอกไอ้ควายไม่ได้เก่งควายอะไรเลยเหี้ย
ตายป่ะตายป่ะมึงตายป่ะ
หรอเหี้ย
หลงมึงเอามาดีเหี้ยเนี่ยกระจอกไอ้สัตว์วัดไม้กูแพ้ทุกรอบเลยควายเหี้ยจอกเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
โดนสวน
ควายเหี้ยจอกเหี้ยโง่สัตว์
มึงโดนสวนนะเว้ยไอ้น้องมึงไหวป่ะไอ้น้อง
เอาง่ายเว้ยน้อง
ควายมีปากมีเสียงเหรอควายเหี้ยไม่ได้เก่งควายเลยเหี้ยควายคุยสัตว์กระจอก
เหี้ยปัญญาอ่อนน้องอีกเยอะน้องอีกเยอะทำเหี้ยอะไรได้พวกกูมันหัวเว้ยพวกมึงมันตายแถวเว้ยไอ้น้องมึงไหวป่ะวะไอ้น้อง
ฮัลโหลอีแจ๊คอยู่ไหนเนี่ย
มึงไหวป่ะไอ้น้อง
เหี้ยอะไรครับมึงไอ้สัส
มึงมึงแอคชนะหลุดเหี้ยหัวมึงแอคชนะหลุดเหี้ยอะไรมึงนี่เล่นสตอรี่
สุดท้ายก็ใต้ตีนกูไอ้ปัญญาอ่อนเหี้ย
กูไปอาบน้ำ
ตัวเหี้ย
กูไปอาบน้ำวินเดียแล้วมึงกูกลับมากูชนะเลยเหี้ยเอ้ยไม่มีกูตอนเดียวมึงก็ทำมันแหละปล่อยปล่อยปล่อยไก่เว้ยน้องเรียกว่าปล่อยไก่เว้ย
แค่
ตะกอนทอนมันน่ากลัวแบบ
ชื่อ
กูโดนทุกตบเละเลย
ขาดชื่อ
สักตัวนะครับ
พวกไก่สไปซี่
ควายเหี้ยได้วินเดียวดีใจชิบหายควาย
เอ้ยโหลเพื่อนหายโหลเพื่อนหายหา
อีเบาหวาน
นู่นนู่นมันไปกักนู่นน่ะตรงแท่ง
ไอ้สัตว์ทอนบัตรหนึ่งไม่ต้องพูดทอนบัตรหนึ่งไม่ต้องพูด
วันออกจาก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอบหน้ากูปีนขึ้นไปกักบนแทงเลยนี่ไงสัตว์
กักไกลเกิน
ไอ้ควายเดี๋ยวรอบหน้ากูปีนขึ้นไปกักข้างบนเลยเหี้ย กูดูหลุดด่าเย็ดแม่นไปว่ะน้อง
ไปไหนหมด
ไม่
กูเจอ
ตอนเนี้ย
ไอ้กูเจอขยะไอ้เหี้ย
ควายสัตว์เดี๋ยวกูปีนไปกักบนแทงแม่งเลยเหี้ย
ขอบยัง
ครบแล้วมั้งเพื่อนครบแล้วมั้ง
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
กลัวกลัวมันไปกักบนแทงน้ำอ่ะ
เมื่อกี้เฮียแยกกันจัด ดีนะที่กลับมาได้
รออะไรอ่ะ
ไม่คือมันต้องกระจายเสียงกันเว้ยแล้วมันไม่มีใครกระจายเสียงคือเราต้องไปเล่นบ้านมันแล้วมึงยังอยู่ตรงแทงน้ำกันเป็นสิบอยู่เลยอ่ะ
อืม
กูตะโกนจนแบบ ลูกกระเดือกกูจะพุ่งออกมาแล้วมึงก็ยังอยู่กันตรงนั้นอยู่ดี
เราเล่นกันเงียบไปอ่ะ
โอ้มันดับเว้ย
ช่วยพูดหน่อยช่วยพูดหน่อย เราช่วยกันพูดหน่อยเราช่วยกันพูดหน่อย
ไว้ทุกอย่างก็จบอ่ะ
จะเล่นหลังลี
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้แอม
ไม่ไม่ไม่สภาเขาถามว่าจะเล่นต่อหรือเล่นหลังลี
ต่อดีต่อดี
เหลือสิบสามนาทีเองนะไหวปะมันต้องเกิดแล้วเล่นเลยอ่ะ
หลังลีก็ได้หลังลีก็ได้
ไม่งั้นไม่ทันหรอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ป่ะหรือว่าเล่นเลยเอาไง
ต้องถามถามเขาดิเกิดแล้วเล่นเลยได้ไหมมันน่าจะทันอยู่แต่เอ้ย
หลังลีก็ได้ป่ะ
หลังลีก็ได้หลังลีก็ได้ไม่น่าทันหรอกสิบสามนาทีเอง
หลังลีก็ได้
โอเค
ฮัลโหลด่าแม่มันนี่โดนใบอะไรวะไอ้เหี้ย
โดนเฮีย
อีเหี้ยแล้วบูลลี่เต็มบบอ่ะอีแก่อี อีอ้วน
หมดอ่ะอีอ้วนอีเบาหวานอ่ะเอาหมดอ่ะ
ดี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 
แบบอีแจ๊ดกับกูอ่ะใครวะไอ้เป้เหรอ
ใช่เป
กูหลุดสร้อยเย็ดแม่มาหน่อยไงนะห้องไอ้เหี้ยมันชินปาก
แต่ เฮ้ยแต่พี่เบนเอาจัดอ่ะอีสัตว์ไม้สามมาโคตรลั่นอ่ะ
แม่งจะวัดเวทไงเหี้ยมันได้เก่ง
มอไหนตอมอไหนตอมอไหน
เราต่อมอไหนกัน
ชาลาโลเพ
อ๋อเดี๋ยวกูตบแล้วไอ้เหี้ยที่บอกว่าตัวเองโดนบูลลี่นะไอ้สัตว์แต่ตัวเองยังด่ากูอยู่เลย
รวมรวมตัวมอไหน
ใครโดนบูลลี่
เราต้องไหนกันอ่ะ
ไก็ได้กาลาเดซายก็ได้
ใครเซตของเจอเบลบนแล้วไม่ต้องเซตหรอกมั้งไอ้เหี้ยเหลืออย่างละยี่สิบ
เหลือเหลือเยอะเหลือเยอะ เฮ้ยใจเย็นเฮียลั่นเกิน สี่ศูนย์สี่อีแจ๊ดมือร้องไร
ตอมอไหน
มันรับทวิตได้เหรอวะ
ไอ้
ตอมอเรเบลก็ได้นะมันเบิกรถได้นี่เผื่อเซ็ตของเซ็ตอะไร
เจอกันในเบลก็ได้ ผมมาแล้วเบลแล้ว
บัตรทวิตได้เหรอ
โอ้ได้หมดอ่ะ
มันไม่ได้ไม่ใช่
โอ้ได้หมดแหละกับกูอ่ะได้หมดอ่ะ
ทำไรเว้ยซิมโดนเพื่อนกูไว้น่อง
เออกูได้หมดอ่ะกูด่าไปแล้วอีดอกอีอะไร
อ่านด่าไปเลยพี่
เอ้ยโหลมีใครเอาศพมันทิ้งน้ำปะ
บูลลี่เต็มบบอ่ะ
โหลมีใครเอาศพมันทิ้งน้ำปะ
มีเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไปเล่นกันตรงน้ำมึงไปเล่นกันไกลจัด
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไปทิ้งน้ำเลยเหรอ